ราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าก่อนนอน ผมโอ๊ตครับ
และฝนค่ะ คืนนี้เราจะชวนคุณผู้ฟังมาตั้งคำถามกับความจริงที่ว่า อะไรคือความจริงแท้ในจักรวาลค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับทฤษฎีที่น่าทึ่ง ที่ว่าโลกที่เราอยู่ ดาวที่เรามองเห็น และตัวเราเองอาจเป็นเพียงภาพฉายสามมิติเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับคุณฝน เรากำลังพูดถึงแนวคิดที่เรียกว่า หลักการโฮโลกราฟิก Holographic Principle ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวคิดที่ลึกล้ำที่สุดในฟิสิกส์สมัยใหม่เลยครับ มันท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อเกี่ยวกับมิติและพื้นที่ครับ
โอ้โห ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยนะคะคุณโอ๊ต มันเป็นไปได้จริงเหรอคะ ที่เราจะถูกสร้างขึ้นมาจากการฉายภาพ
นั่นแหละครับคุณฝน คืนนี้เราจะมาเรื่องเล่าก่อนนอนกันถึงรากฐานทางฟิสิกส์ของแนวคิดนี้ครับ เราจะสำรวจว่าแนวคิดนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร มันเกี่ยวข้องกับหลุมดำอย่างไร และอะไรคือหลักฐานที่นักวิทยาศาสตร์กำลังตามหาเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีนี้ครับ
เตรียมตัวให้พร้อมนะคะคุณผู้ฟัง เพราะเรื่องราวในคืนนี้อาจจะทำให้คุณมองมือของคุณเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ
ช่วงที่ หนึ่ง โฮโลแกรมคืออะไร จากฟิสิกส์สู่ความเข้าใจในมิติ คุณฝนครับ ก่อนที่เราจะไปถึงจักรวาล เรามาทำความเข้าใจคำว่าโฮโลแกรม โฮโลแกรมกันก่อนนะครับ
โฮโลแกรมก็คือภาพสามมิติที่เรามองเห็นได้รอบด้านใช่ไหมคะคุณโอ๊ต
ถูกต้องครับ โฮโลแกรมคือเทคนิคที่ใช้ในการบันทึกข้อมูล สาม มิติไว้บนแผ่นฟิล์ม สอง มิติ ลองนึกภาพแบบนี้นะ แผ่นฟิล์ม สอง มิติ พื้นที่คือที่เก็บข้อมูลทั้งหมด เมื่อเราฉายแสงเข้าไป ข้อมูลนั้นก็จะถูกฉายออกมาเป็นภาพ สาม มิติที่มีความลึกและมิติที่เราสัมผัสได้ ทีนี้ลองนำแนวคิดนี้มาใช้กับจักรวาลของเราดูนะครับ หลักการโฮโลกราฟิกเสนอว่า ข้อมูลทั้งหมดที่อธิบายจักรวาล สาม มิติของเรา รวมถึงเรา ดาวเคราะห์ และกาแล็กซี ไม่ได้ถูกเก็บอยู่ในพื้นที่ สาม มิติ แต่ถูกเข้ารหัสไว้บนพื้นผิว สอง มิติที่อยู่ขอบนอกสุดของจักรวาลครับ
โอ้โห หมายความว่าทุกสิ่งที่เราเห็นและสัมผัสได้ในสามมิตินี้ เป็นแค่ภาพฉายที่ถูกส่งมาจากพื้นที่สองมิติไกลๆอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับคุณฝน เหมือนกับว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในหนังสามมิติที่ฉายจากแผ่นฟิล์มสองมิตินั่นแหละครับ ซึ่งนี่เป็นการท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับมิติและพื้นที่ในจักรวาลอย่างรุนแรงเลยครับ
หนูว่ามันน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะคุณโอ๊ตที่นักฟิสิกส์สามารถเชื่อมโยงสิ่งที่ดูเหมือนเป็นเทคโนโลยีธรรมดาอย่างโฮโลแกรม เข้ากับจักรวาลอันยิ่งใหญ่ได้ มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยว่า ความจริงที่เราเชื่ออยู่นั้น มันจริงแท้แค่ไหนกันนะ
เห็นด้วยเลยครับคุณฝน และรากฐานที่สำคัญที่สุดที่นำไปสู่แนวคิดนี้ก็คือ หลุมดำครับ เรามาเรื่องเล่าก่อนนอน ปริศนาของหลุมดำกันต่อเลยครับ ช่วงที่ สอง ร่องรอยจากหลุมดำ จุดกำเนิดของหลักการโฮโลกราฟิก คุณฝนครับ แนวคิดเรื่องหลักการโฮโลกราฟิก ไม่ได้เกิดจากจินตนาการเท่านั้นนะครับ แต่มันเกิดจากการพยายามทำความเข้าใจกับปริศนาทางฟิสิกส์ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นคือหลุมดำครับ
หลุมดำเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงคะคุณโอ๊ต
เรามาดูสิ่งที่แปลกประหลาดที่เกิดกับข้อมูลที่ตกลงไปในหลุมดำกัน หนึ่ง. ปริศนาของเอนโทรปี เอนโทรปีคือค่าที่ใช้วัดความไม่เป็นระเบียบของระบบครับ นักฟิสิกส์ชื่อดัง สตีเฟน ฮอว์กิง และจาคอบ เบเคนสไตน์ ได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับเอนโทรปีของหลุมดำครับ
อะไรเหรอคะ
ปกติแล้วเอนโทรปีจะแปรผันตามปริมาตรของวัตถุครับ แต่เอนโทรปีของหลุมดำกลับแปรผันตาม Event Horizon ซึ่งเป็นพื้นที่ สอง มิติที่อยู่รอบหลุมดำ หมายความว่าข้อมูลทั้งหมดที่หลุมดำกลืนกินเข้าไป ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในปริมาตร สาม มิติ แต่ถูกเก็บไว้บนขอบฟ้าเหตุการณ์ สอง มิติครับ
โอ้โห เหมือนกับว่าข้อมูลที่ตกลงไปในหลุมดำถูกบีบอัดลงไปอยู่บนพื้นผิวสองมิติเลยนะคะ
ใช่เลยครับคุณฝน และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่ว่า ถ้าหลุมดำสามารถเก็บข้อมูล สาม มิติไว้ในพื้นที่ สอง มิติได้ทำไมจักรวาลทั้งหมดของเราจะทำไม่ได้ล่ะ สอง. ความขัดแย้งของข้อมูลหลุมดำ ฮอว์กิงยังเสนอว่า หลุมดำสามารถระเหยได้ช้าๆ ด้วยการปล่อยรังสีฮอว์กิงครับ
แล้วมันเป็นปัญหาตรงไหนคะคุณโอ๊ต
ปัญหาคือเมื่อหลุมดำระเหยหายไปจนหมด ข้อมูลทั้งหมดที่ตกลงไปในหลุมดำก็จะหายไปด้วยครับ ซึ่งนี่ขัดกับกฎพื้นฐานของฟิสิกส์ควอนตัมที่ว่าข้อมูลไม่มีวันสูญหายไปจากจักรวาล นี่เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดใจมากสำหรับนักฟิสิกส์นะครับคุณฝน มันเหมือนกับว่าจักรวาลนี้มีกฎที่ขัดแย้งกันเองอยู่ และทางออกที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือหลักการโฮโลกราฟิกนี่แหละครับ ที่เสนอว่าข้อมูลไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัยบนขอบฟ้าเหตุการณ์ สอง มิตินั่นเองครับ
เห็นด้วยเลยค่ะคุณโอ๊ต เหมือนกับว่าหลุมดำกำลังกระซิบความลับที่สำคัญที่สุดของจักรวาลให้เราฟังเลยนะคะ
ช่วงที่ สาม จักรวาลสามมิติที่ถูกฉายจาก สอง มิติ การจำกัดของความละเอียด คุณฝนครับ ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริง เราก็ต้องยอมรับว่าจักรวาลที่เราสัมผัสอยู่นี้ไม่ใช่พื้นที่สามมิติที่แท้จริง แต่มันคือภาพฉายที่มีความละเอียดครับ
ความละเอียดจำกัด หมายความว่ายังไงคะคุณโอ๊ต
ลองนึกภาพภาพดิจิทัลดูนะครับ ภาพดิจิทัลจะประกอบด้วยพิกเซล ถ้าเราซูมเข้าไปมากๆ เราก็จะเห็นว่าภาพมันแตกออกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ใช่ไหมครับ ในทำนองเดียวกัน ถ้าจักรวาลของเราเป็นภาพโฮโลแกรมที่ฉายมาจากพื้นผิว สอง มิติ พื้นที่ สาม มิติที่เราอยู่ ก็อาจจะมีพิกเซลของพื้นที่ที่เล็กที่สุดอยู่ครับ
โอ้โห
หมายความว่าถ้าเราสามารถซูมเข้าไปในสสารได้ลึกถึงระดับที่เล็กที่สุด เราอาจจะพบว่าพื้นที่ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันอย่างที่เราคิดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคุณฝน ที่ระดับที่เล็กกว่าความยาวแพลงก์ซึ่งเป็นหน่วยวัดที่เล็กที่สุดเท่าที่ฟิสิกส์ควอนตัมอนุญาต เราอาจจะพบว่าพื้นที่สามมิติของเราเริ่มแตกหรือหยาบลงครับ
หนูว่ามันน่าทึ่งนะคะคุณโอ๊ตที่ทฤษฎีนี้บอกว่าทุกสิ่งที่เราเชื่อว่าต่อเนื่อง และจริงแท้ อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่มีขีดจำกัดของความละเอียดอยู่ มันทำให้รู้สึกเหมือนเรากำลังอยู่ในเกมคอมพิวเตอร์เลยค่ะ
เห็นด้วยเลยครับคุณฝน และนั่นก็คือความงามของทฤษฎีนี้ครับ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อจักรวาลไปอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วนักวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์เรื่องนี้ได้อย่างไรล่ะครับ เรามาเรื่องเล่าก่อนนอน หลักฐานที่กำลังถูกค้นหากันต่อเลยครับ ช่วงที่ สี่ การค้นหาหลักฐานร่องรอยของพิกเซลจักรวาล คุณฝนครับ แม้ว่าหลักการโฮโลกราฟิกจะฟังดูเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์จำนวนมาก พยายามที่จะหาหลักฐานเชิงประจักษ์เพื่อสนับสนุนแนวคิดนี้ครับ
เราจะหาพิกเซลของจักรวาลได้ยังไงคะคุณโอ๊ต
มีแนวคิดหลักๆ ที่กำลังถูกทดลองและค้นคว้าอยู่ หนึ่ง การทดลองหาความหยาบของอวกาศ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า ถ้าพื้นที่สามมิติของเรามีพิกเซลที่เล็กมากๆ ความหยาบของพิกเซลนี้จะส่งผลให้เกิดสัญญาณรบกวนในการวัดที่แม่นยำที่สุดครับ
เหมือนกับภาพโทรทัศน์ที่สัญญาณไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณฝน ที่ห้องปฏิบัติการบางแห่ง เช่น Fermilab มีการทดลองที่เรียกว่า Holographic Interferometer ที่พยายามจะตรวจจับสัญญาณรบกวนที่คาดการไว้ครับ หากพวกเขาพบสัญญาณรบกวนที่ผิดปกติในลักษณะที่คาดการไว้ มันก็อาจจะเป็นหลักฐานแรกที่บ่งชี้ว่าเรากำลังอยู่ในภาพโฮโลแกรม สอง การสังเกตการจักรวาลวิทยา อีกวิธีหนึ่งคือ การสังเกตรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล ซึ่งเป็นแสงแรกที่หลงเหลืออยู่หลังบิ๊กแบงครับ
แล้ว ซี เอ็ม บี เกี่ยวอะไรกับโฮโลแกรมคะ
นักทฤษฎีบางคนได้คำนวณว่า ถ้าจักรวาลของเราเป็นโฮโลแกรมจริง การกระจายตัวของรังสี ซี เอ็ม บี จะมีรูปแบบบางอย่างที่เป็นไปตามการเข้ารหัส สอง มิติครับ การวิเคราะห์ข้อมูลจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ เช่น Planck Satellite จึงเป็นกุญแจสำคัญในการเปรียบเทียบข้อมูลจริง กับแบบจำลองโฮโลกราฟิก ผมว่ามันน่าทึ่งนะครับคุณฝน ที่เราสามารถใช้แสงที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาล เพื่อไขปริศนาที่ใหม่ที่สุดเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริงได้ มันแสดงให้เห็นว่าฟิสิกส์เชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าไว้ด้วยครับ
เห็นด้วยเลยค่ะคุณโอ๊ต เหมือนกับว่าเรากำลังตามหาลายน้ำที่คนสร้างจักรวาลแอบใส่เอาไว้เลยนะคะ
คุณผู้ฟังครับ เราได้พูดคุยถึงหลักการโฮโลกราฟิก ที่ว่าทั้งจักรวาลของเราเป็นเพียงภาพฉาย สาม มิติที่ถูกเข้ารหัสไว้บนพื้นที่ สอง มิติไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต มันเป็นแนวคิดที่น่าทึ่งที่มาจากปริศนาของหลุมดำและท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อเกี่ยวกับมิติและพื้นที่ค่ะ
แม้ว่าทฤษฎีนี้จะยังไม่ได้รับการพิสูจน์ แต่ความพยายามในการค้นหาหลักฐานก็กำลังผลักดันเทคโนโลยีและขีดจำกัดของความรู้ของเราไปข้างหน้าครับ
เหมือนกับว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ไม่สิ้นสุดเลยนะคะคุณโอ๊ต ไม่ว่าความจริงจะเป็นโฮโลแกรมหรือไม่ก็ตาม การตั้งคำถามถึงความจริงนี่แหละค่ะที่ทำให้ชีวิตน่าสนใจ
ใช่เลยครับคุณฝน หวังว่าเรื่องเล่าก่อนนอนในค่ำคืนนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังได้มองโลกด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไป และหลับฝันดีไปกับเรื่องราวของพิกเซลจักรวาลอันน่าอัศจรรย์นะครับ คืนนี้ผมโอ๊ตครับ
และฝนค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีค่ำคืนที่สงบ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ